หจก.ชัยรุ่งเรืองยนต์ สามสามสาม ก็ดำเนินธุรกิจเริ่มแรกเราจะทำรถยนต์มือสองก่อนนะคะ เป็น used car ดำเนินกิจการมาจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะคะ
ถ้าซื้อรถมือสองต้องใช้รุ่งเรืองยนต์ ใช้ใช้รุ่งเรืองยนต์ถ้า
ในองค์กรของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่ที่ลักษณะ ครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าที่ทำงานด้วยก็จะมีเพื่อนฝูงลูกหลานอะไรพวกนี้นะครับ
ชื่อเสียงกระเดื่องเรื่องราคายุติธรรม
เราก็ยังไม่เข้าใจนะครั้งแรกที่ให้มาทำแบบสอบถามอะไรอย่างนี้เนาะมาวิเคราะห์มาอะไรพอเข้ากราฟมาปุ๊บทีมงานเรา happy money มีปัญหาในด้านนี้
หลายยี่ห้อมากมีเกรดพรีเมียมชั้นดีที่ชัยรุ่งเรืองยนต์
เราก็เลยเอ๊ะจะทำยังไง ก็เลยคิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งก่อนมานั่งมองว่าทีมงานซึ่งซึ่งเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละเข้ามาทำงานแล้วทำไมเขาขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแวบนึงไปทำอะไร เขายังไม่ได้ทานข้าวเช้ามาโอเค เรามาช่วยกันทำโครงการอิ่มจังตังยังเหลือก็คือทำอาหารเช้ามาให้ทุกคนมาทานที่นี่
โครงการตัวนี้เนี่ย เมื่อทำมาแล้วเนี่ยพนักงานทุกคนเป็นส่วนใหญ่นะครับมีความสุขขึ้นก็คือว่า สรีระร่างกายแข็งแรงขึ้นก็คือไม่อดอาหารนั่นเองเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูบางคนอดอาหารเช้า
ชื่อเสียงกระเดื่องเรื่องราคา
บางทีเราทำไปเราก็เข้าใจว่าเออทำแบบนี้มันก็สร้างสุขแล้ว แต่พอเราไป อบรมไปเรียนรู้อย่างเงี้ยเรา เออมันการทำงานอ่ะไม่ได้มองแค่แค่การทำงานคือเขาไม่ได้มองแค่ตัวพนักงานด้วย คือเขาเขาสอนให้มองถึงครอบครัวของพนักงานไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะเริ่มทำกิจกรรมที่ให้ทีมงานมาร่วมทำกิจกรรมกันก็คืออาจจะอ่ะปลูกผักกันก่อนเงี้ยค่ะ
จากชัยรุ่งเรืองยนต์ไทยชัยรุ่งเรืองยนต์
การทำกิจกรรมตอนแรกคือ เราเรามีการแบ่งกันเป็นทีมนะคะ ตัวนี้เราแบ่งกันเป็นทีมว่าทีมช่างทีมธุรการทีมอะไรก็เตรียม ผักที่เราต้องการที่จะปลูกนะคะ ว่าแต่ละคนปลูกแล้วทีนี้ก็นำมาปลูกกัน แล้วก็มาดูผลการเจริญเติบโตนะคะ ตอนแรกเราปลูกเป็นพืชผักสวนครัว เป็นพวกกวางตุ้งบ้างคะน้าบ้างอย่างเงี้ยที่มันกินได้นะคะ พอได้ผลผลิต เราก็มาทำการแข่งขันในเรื่องของการทำอาหาร
โครงการนี้ประสบผลสำเร็จก็คือจากที่พนักงานได้มีส่วนร่วมนะฮะแล้วก็ได้ประหยัดในการซื้อวัตถุดิบประกอบอาหารเพราะว่า เราก็จะมีการแบ่งปันกันทุกๆอาทิตย์เมื่อผลผลิตเกิดขึ้น ก็แม่บ้านท่านจะไปตัดตัดมาแล้วก็จะแบ่งเป็นเป็นกำเป็นห่อใส่ถุงก็แจกจ่ายกันไปเท่าที่ใครต้องการ
เอ๊ะคุณแม่บ้านทำไมพอถึงเวลาแล้วหายหายไปไหนจะเรียกเอ้ยเสิร์ฟน้ำหน่อยอ้าวเพราะเพราะถึงในเวลามันอาจจะมีรถมาทวงอะไรอย่างนี้ค่ะ จิตใจการทำงานนะคะเราก็จะสังเกตอ๋อเราก็เลยรู้ก็เลยเรียกมาอู้ แล้วอย่างนี้คุณเอาตังค์ที่ไหนจ่ายเราก็ตกใจอย่างนี้นะก็ต้องเรียกมาคุยจุดไหนที่สำคัญจำเป็นกว่าเราก็จะเข้าไปเติมตรงนั้น
แทนทุกคนด้วยความจริงใจมากล้นไปตลอดชีวิตขอกระทำแต่ในสิ่งดีๆเป็นทางเลือกที่ดี
อันนี้เป็นโครงการขยะปันสุขนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงการที่ว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มขึ้นมาใหม่อะค่ะ ตัวนี้จะเป็นการคัดแยกขยะก็คือจะมี มีสี่ประเภทก็คือ มีอ่าคัดแยกเป็นขวดพลาสติก เป็นขวดแก้ว แล้วก็จะเป็นลังกระดาษ แล้วก็จะเป็นอ่าเป็นพวกเหล็กเป็นสังกะสีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ร่ำรวยคนขายรุ่งเรืองชื่อเสียงกระเดื่องเรื่อง
อันแรกเลยคือความสะดวก สะดวกแรกก็คือว่าทางเราเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือประเภทพาหนะ อุปกรณ์เครื่องจักรทางการเกษตร อันที่สองเราจะดูความชำนาญหรือความสามารถของพนักงาน เป็นส่วนใหญ่เลยจะชำนาญในเรื่องของช่าง
นั้นเป็นของท่านง่ายได้ เป็นคำอวยพรจากความจริงใจด้วยน้ำจิตและน้ำใจ
ต้องเป็นผู้ให้ ให้ด้วยไม่ใช่ปัจจัยก็ได้ให้แนวทางให้ความคิดสร้างฝันให้เขาว่าเขาทำตรงนี้แล้วเขาจะจะเป็นยังไงเออ